เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนคนด้วยนะครับผมนะตอนนี้ผมผู้กองนะครับเจอกันทุกวันนะจับกิจกรรมจาก กองนั้นเพื่อนนะ ไปลุย302 5 360 687 015 028 627 672 428 187 910 944 56 185 811 929 298 9543 354 022 430 194 329 379 771 514 338 941เอ้ย914ครับขออภัย557 223 955 882 333 141 415 985 376 016 663 277 189 622 136 686 142 880 146 958 364 349 665 407 092 186 684 284 948 135 36 376ครับ354 297 836 034 924 608 461 969 055 241 565 656ครับขออภัยสุดท้ายนะ956อ่ะมาดูรายชื่อกันฝั่งด้านขวา นี่คือรายชื่อผู้โชคดีของวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะรายชื่อตรงนี้ผมก็จะโพสต์หน้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมระบุกติกาอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ รบกวนเพื่อนพี่เพื่อนๆอ่านกติกาละเอียดให้ชัดเจนนะครับผมนะ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ กิจกรรมมีทุกวันนะครับสามารถลงทะเบียนได้ทุกวันเลยนะที่สำคัญลงทะเบียนก่อน3 ทุ่มเด้อ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมวันที่21นะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ